ค่ะเหรียญที่ระลึก1 บาทเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นเหรียญที่เขาใช้ เป็นของชำร่วยนะคะก็ได้ทุกงานนะคะเป็นงานอะไรก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเขาก็ไปทำกรอบแล้วก็ทำเป็นพวงกุญแจแฝนทำเป็นของชำร่วยนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะถ้าท่านใดนะคะจะมีงานมงคลหรืองานอะไรก็ได้นะคะ งานต่างๆอ่ะพิธีการต่างๆนะคะเพราะนั้นว่านำเหรียญเนี่ยค่ะเหรียญที่ระลึกกันนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญเนี่ยนะคะคู่ทั้งสองพระองค์นะคะทั้งพระราชินีทั้งในหลวงอยู่ในเหรียญเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะน่าเอาไปเป็นของชำร่วยมากเลยนะคะแล้วเหรียญที่มีสองพระองค์อ่ะเยอะด้วยเนี่ยค่ะรุ่นนี้ก็จะเยอะมากนะคะ เอาไปทำเป็นของชำร่วยแล้วอีกอย่างหนึ่งเหรียญเนี่ยเอาไปทำพวงกุญแจเหมาะมากเลยเพราะว่าหัวขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะหัวก็ก้อยหัวขึ้นก้อยก็ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเหรียญที่ระลึกนะคะเหมาะมากเลยหรือถ้าใครที่เนี่ยค่ะ อันนี้สถาปนาเนาะรัชกาลที่10ก็มีนะคะถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนหัวก้อยเขาจะกลับกันใช่ไหมคะถ้าเราจะเอาหัวลง ถ้าจะเอาหัวขึ้นนะก้อยเขาก็จะลงนะคะไม่เหมือนกับเหรียญที่ระลึกเห็นไหมคะหัวขึ้นก้อยขึ้นเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเหมาะที่จะเอาไปเป็นของชำร่วยมากเลยนะคะเอาไปทำอะไรก็ได้ เนี่ยค่ะป้านัทแนะนำเลยนะคะสำหรับท่านที่ มองหาของชำร่วยและต้นทุนไม่สูงนะคะไม่สูงค่ะ ป้านัทขายเหรียญแล้วไม่ถึง10 บาทใช่ไหมคะ เนี่ยอย่างเหรียญเนี่ยสวยมากป้านัทขายเหรียญแล้วไม่ถึง10 บาท เนี่ย100 เหรียญก็ไม่ถึง1,000 บาทใช่ไหมคะงานหนึ่งใช้300 เหรียญเงี้ยโอ้โหนะคะคุ้มคุ้มเกินคุ้มแล้วเป็นอะไรที่มีคุณค่าทางจิตใจสูงเพราะคนที่ได้เหรียญไปอะนะคะส่วนมากเขาก็จะต้องเอาขึ้นหิ้งไว้นะคะ หลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะคะส่วนมากเลยนะคะถ้าได้ไปเขาก็จะเอาขึ้นหิ้งเป็นอะไรที่แบบ นะคะวิเศษสุด เหรียญที่ระลึกเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะทั้งหมดจะมีถ้ารวมกาญจนาด้วยนะคะก็จะเป็น16 วาระ16 วาระนี้ไม่รวม 2,500 นะเพราะ 2,500 นี้เขาเป็นเหรียญหมุนเวียนค่ะไม่ใช่เหรียญที่ระลึกนะคะ 2,500 แต่เวลาเราแพ็คเราทำชุดอะค่ะเราก็จะเอา 2,500 แล้วก็เอาเหรียญหมุนเวียนนะคะอย่าง ตราแผ่นดิน หงส์วัด ครุฑนะคะมารวมด้วยจัดชุดคือเป็น1 บาททั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่1 บาทที่ระลึกจริงๆเลยนะคะ1 บาทวาระจริงๆเขามี16 วาระค่ะวาระที่1ก็จะเป็นWH ไม่ใช่ค่ะวาระที่1ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ค่ะ เหรียญวาระทั้งหมดจะมีด้วยกัน16วาระวาระที่1ก็จะเป็น เสด็จนิวัตพระนครนะคะวาระที่1ค่ะเสด็จนิวัตพระนครชื่อความหมายเขาดีอันนี้นะคะราคาเขาจะแพงมากอันนี้เขาจะเป็นเหรียญจะเป็นหัวกลับหัวขึ้นหัวลงนะเขาจะน่าจะเป็นทำกึ่งหมุนเวียนกึ่งสะสมค่ะ หัวเขาจะขึ้นลงเหมือนเหรียญหมุนเวียนค่ะนะคะเสด็จนิวัตพระนคร มีความหมายมากนะคะความหมายดีมากเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะคะมีพุทธคุณนะคะเขาบอกว่าเห็นว่าทำแจกทหารชายแดนหรือตำรวจชายแดนอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทำแจกรู้ว่าเป็นพระราชทานนะคะ เสด็จนิวัตพระนคร ผลิตออกมาเมื่อปี 2504 นะคะ จำนวนผลิต 4,400,000 เหรียญจำนวนผลิตนะคะ 4,400,000 เหรียญแต่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ ได้รับความนิยมสูงมากกว่าเหรียญที่ผลิตน้อยสุดนะคะเหรียญผลิตน้อยสุดอะ ความนิยมสู้เหรียญนี้ไม่ได้นะคะราคาเหรียญนี้สูงกว่าและหายากกว่าไม่ใช่หายากกว่าค่ะราคาสูงกว่าได้รับความนิยมมากกว่าค่ะ เหรียญเสด็จนิวัตพระนครความหมายก็ดีชื่อก็ดีนะคะเหรียญก็สวยน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ นะคะเสด็จนิวัตพระนครเหรียญที่2ก็คือ3รอบเอ๊ะปะนะทำไมไม่ได้หยิบมาเนาะ3รอบนะคะวาระที่2วาระที่2ของเหรียญ1บาทที่ระลึกนะคะก็จะเป็นวาระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระชนมายุ3รอบนะคะเหรียญ ที่ วาระที่2ส่วนวาระที่3ก็จะเป็นเหรียญนี้เลยอันนี้คนละปีกันนะคะเดี๋ยวเป็นหาปีนี้เจอแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น ให้ดูชัดๆก่อนนะคะวาระที่3นะคะการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่5พ.ศ. 2509ค่ะ2509ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง27 มม.น้ำหนักนะคะ 7.5 กรัมจำนวนผลิตนะคะ มากค่ะมาก9ล้านเหรียญเลยนะคะเนี่ยค่ะจำนวนผลิต9ล้านเหรียญจะมี2ปีติดต่อกันเนาะจะมีอันนี้คือปีนะคะ66นะคะ ครั้งที่5แล้วก็ต่อมาก็ครั้งที่6ที่เป็นหยิบเมื่อกี้ อันนี้ค่ะ ใช่ ครั้งที่6ทุกอย่างเหมือนกันหมดผิดตรงพศเท่านั้นนะคะ ครั้งที่5กับครั้งที่6เพราะอีกเหรียญหนึ่งคือไทยเป็นเจ้าภาพเองส่วนอีกเหรียญหนึ่งรู้สึกไทยจะเป็นเจ้าภาพแทนประเทศใกล้เคียงอะค่ะ ประเทศทางใต้มาเลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ คือเขาไม่พร้อมนะคะ เราพร้อมกว่าสนามเราเสร็จแล้ว แข่งไปแล้วนะคะเลยเป็นเขาขอให้เป็นเจ้าภาพแทนค่ะ ต่อมานะคะ วาระที่5นะคะ ที่เราเรียกกันว่าไถนานี่เลย เนี่ยค่ะ ชื่อเต็มๆของเหรียญนะคะ องค์การ <coughs> อาหารและเกษตร องค์การอาหารและเกษตร แห่งสหประชาชาติค่ะ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ออกมาปี 2515 นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 27 มม. น้ำหนัก 7.5 กรัมนะคะจำนวนผลิตนะคะไม่น้อยเลยนะคะ 9 ล้านเหรียญนะคะ เท่ากับ เอเชียนเกม นะคะ 9 ล้านเหรียญจำนวนผลิตเยอะนะคะ แต่เหรียญนี้ได้รับความนิยมสูงค่ะ ถือว่าได้รับความนิยม เป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ เหรียญนี้ค่ะ เป็นพิธีมหามงคลนะคะ เนี่ยค่ะที่ลงในเหรียญแล้วก็ที่ข้อความด้านหลังของเหรียญนะคะ ก็เขียนไว้บำรุงเกษตร ประเทศรุ่งเรืองนะคะ เห็นไหมคะ ชัดเจนสวยค่ะสวย